คุยไปคุยมาก็ถ้าเอาเด็กขึ้นเดี๋ยว ผมก็ข้างนอกก็วุ่นแน่เลยในข้างในมีบ่อนได้ไง
อ๋อ
เคลียร์ไปเคลียร์มาก็ เขาขอกลับไปสามแสนแล้วก็เหลืออยู่ห้าแสนก็แบ่งกันแล้วก็ไม่ไม่ต้องขึ้นเดียวไม่ต้องขึ้นเลยจบไปตรงนั้น
โอ้โห นี่นะครับนี่คือหัวสมอง
ครับ
ของบังมัดนะห้าวันเอาเรื่องเลยนะสะเทือนทั้งเรือนจำเลยข่าวดังไปทั่วถูกไหมฮะโอ้โห
ครับครับ ใครรู้หมดยุคนั้นมีครั้งแรกใครแม่งจะแม่ปล้นข้างนอกมามาปล้นในคุกอีก
อือหือนะฮะไม่ไม่ทิ้งลายเลยนะครับอ่ะทีนี้เอาแล้วพวกปานอพวกลูกพี่เราอะเขาเขามารู้ตอนหลังไหมหรือว่าเราทำเขาเขารู้ไหมตอนตอน
ครับ ฮะ ไม่รู้ไม่รู้เราไม่บอกไม่มีไม่มีส่วนคนละคนละส่วนกัน
โอ้ อ่ะ
ตั้งนั้นมาตั้งนั้นมาผมก็เปิดบ่อนมาช่วงนั้นรู้สึกจะบอลโลกมึงก็เปิดบอลโลกก่อน
อืมได้สัมปทานมาโดยอัตโนมัติ
ครับ เปิดบอลโลก
นะ
เปิดได้สองอาทิตย์เก้าโมงเช้าก็มีเจ้าที่มาเลยพร้อมใบกระดาษใบหนึ่งอุ้มมาอยู่บำบัด
อ่าเดือนโดน